นี่คือ Prebuilt Magnetic Keyboard ที่ดีที่สุดนะครับ ได้ Performance ระดับท็อป แค่ซื้อมาวางก็สามารถเป็นตัวจบได้ ในความคิดผมอะ Rainy เจ็ดสิบห้า อาร์ ที อะเป็นรองเพียงแค่ Venom กับพวก เอ็ม หก Lite Plus หรือว่า Pro Plus นะครับ มันมีความไวกว่า Gateron เจ ที หกสิบ Pro แน่นอน ไปแกะกล่องกันเลยดีกว่า ของในกล่องอะนอกจากตัวคีย์บอร์ดที่เป็นเคสอลู layout เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วอะจะมีสายที่ดึงสวิตช์ keycap พร้อมกับสวิตช์แถมมา สอง ตัวนะครับ งานของ Rainy อะผมบอกได้เลยว่าเกรดอลูดีมาก ในวงการ custom อะเรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่าน้องฝนงานดีแค่ไหนเนาะเมื่อเทียบกับราคา ถ้าให้เทียบกับ iLock เอ็ม จี เจ็ดสิบห้า เนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าห่างชั้นกันมาก เคสอลูกับ keycap อะคนละเกรดเลยนะครับ เอ็น จี เจ็ดสิบห้า คือค่อนข้างบางเลยครับเมื่อเทียบกับ Rainy สเปคไม่ว่าจะรุ่นไหนอะ performance จะเร็วเท่ากันหมดนะครับ สามารถปรับ อาร์ ที ได้ต่ำสุด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ขยับได้ทีละ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า มิล รุ่น เอช อี อะจะได้ เจ็ด Pro ส่วน อาร์ ที จะได้ ที ที ซี Com อาร์ จี บี รุ่นของผมในคลิปนี้จะเป็นรุ่น อาร์ ที Lite นะครับที่เป็นสีเงิน แต่เหมือนตอนนี้จะไม่มีขายแล้วเนาะ มีแต่สีเทา ส่วนอื่นๆที่ต่างกันก็คือรุ่น Lite จะได้ wedge ข้างหลังเป็นกระจก เพจจะเป็น เอฟ อาร์ โฟร์ ทำให้เสียงทุ้มกว่านะครับ ส่วนรุ่น Pro จะได้ wedge เป็น Stainless plate จะทำจากคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ จะทำให้มีเสียงแหลมกว่า คุณสามารถเลือกตามแนวเสียงที่ชอบได้เลยครับ เจ็ด Pro เสียงจะทุ้มๆต๊อกๆแบบมาจอง ส่วน ที ที ซี Com อ่ะเสียงจะแหลมโดดมาเลยนะครับ ถ้าส่วนตัวผมจะเลือก Com อาร์ จี บี เพราะว่าสวิตช์อ่ะมันแพงกว่า แล้วก็มีความ wobble น้อยกว่านะครับ ไปฟังเสียงกันเลย อิงจากผล test latency ของ iJoker นะครับ Rainy เจ็ดสิบห้า อาร์ ที จะอยู่ที่ ศูนย์จุดสองเจ็ด millisec และอยู่ใน tier สีรุ้งด้วยนะครับ ก็คือแนะนำมาก ผู้พัฒนาของ WOB อะชื่อว่า ไอ โอ นะครับ เป็นอันดับ สอง จากทางจีนเนาะ อันดับ หนึ่ง คือ เอ็ม เอ็ม Studio ที่ทำ เอ็ม หก Lite Plus หรือว่า เอส ยู เจ็ดห้า จากทาง Everguy นะครับ แต่ว่า iJoker ก็ยังแนะนำ ไอ โอ มากกว่านะครับ เพราะว่ามันมีความเสถียรกว่าและใช้ซอฟต์แวร์บนเว็บด้วย ในด้านผล test ความแม่นยำที่วัดด้วยผมเองผ่านทาง Highgate เนี่ย คีย์บอร์ดตัวเนี้ยตั้ง เอ พี ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ทำงานจริงที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ ก็คือมี Top Dead Zone นิดนึงนั่นแหละ แต่ว่ามันต่ำสุดๆ ผมมองว่าใช้จริงไม่ได้หรอกนะครับ ต่ำสุดที่ผมมองว่ามนุษย์เราควรใช้ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง ซึ่งมันก็ทำงานที่ ศูนย์จุดหนึ่ง จริงๆ ตามที่โมครับ ไม่เหมือนกับคีย์บอร์ดเจ้าอื่นๆเนาะที่ตั้ง ศูนย์จุดหนึ่ง แต่ทำงาน ศูนย์จุดสอง แต่ว่าเรื่องนี้มันสำคัญขนาดนั้นไหม อันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับ ส่วนค่า อาร์ ที อ่ะถ้าเราตั้ง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อ่ะจะทำงานที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง โดยเฉลี่ย และมี bottom dead zone อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์เก้า จริงๆ เฟิร์มแวร์เวอร์ชันแรกๆอ่ะมันไวกว่านี้มากครับ แต่พอ Rainy มันทำสวิตช์เจ็ด Pro มาขายนะครับ ด้วยความที่สวิตช์มันนะ wobble มาก ศูนย์จุดศูนย์ห้า ยังหลุดเลย เขาเลยต้องเพิ่ม dead zone เข้ามาให้ ที่สำคัญคือคีย์บอร์ดที่ทำงาน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แท้ๆบนโลกเนี่ยมีไม่กี่ตัวนะครับ มาที่เว็บซอฟต์แวร์ เลือกภาษาอังกฤษที่ด้านขวาบนก่อนเลยครับ เราจะทำการอัปเดตเฟิร์มแวร์ก่อนเลย ดาวน์โหลดแล้วก็เซฟลงไปที่ Drive Rainy ได้เลยครับ หลังจากที่อัปเดตเสร็จเนี่ย ผมขอโชว์ให้ดูก่อนนะครับว่าถ้าเราตั้งค่าต่ำสุดทุกอย่างนะครับบนทุกปุ่มบน Rainy คุณจะเจอบั๊กนะครับ คุณจะเจอบั๊กนะครับ เพราะว่าตัวคีย์บอร์ดมันไวและ sensitive มากๆ ถ้าเราตั้งปุ่มให้ทุกปุ่มทำงานที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ทั้งหมดเนี่ย ผมจะลองกด A แค่ปุ่มเดียวนะครับ ปุ่ม R มันจะทำงานเองโดยที่ผมไม่ได้กดด้วยซ้ำ ถ้าเรากด Z Shift ก็จะทำงานเองเหมือนกันครับ จริงๆ แล้วมันมีอีกหลายคู่เลย แต่ผมจะโชว์แค่นี้เนาะ วิธีการแก้ก็ง่ายๆครับ ผมจะติ๊ก initial trigger process ตรงนี้แค่นั้นเลย มาอ่านค่านี้เป็น actuation point แทน ต่อให้เราตั้งต่ำสุด ศูนย์จุดหนึ่ง ก็ไม่มีปัญหา แต่ส่วนตัวผมจะตั้งไว้ที่ หนึ่ง มิลนะครับ เพราะว่าผมถนัดแบบนี้ ส่วน Rapid Trigger ผมจะตั้งไว้ที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ทั้งบอร์ดนะครับ ให้เหมือนกับ Wooting เฉพาะปุ่ม ดับเบิลยู เอ เอส ดี ผมจะให้ อาร์ ที อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ เผื่อว่าคุณใช้ เจ็ด Pro ด้วย มันเสถียรแน่นอน ตัวซอฟต์แวร์ครับ สามารถเลือกสวิตช์แยกปุ่มได้ ที่โหมดไฟต่างๆมีเยอะมากเลยนะครับ แต่ผมจะปิดไว้แล้วกัน เพราะผมชอบให้คีย์บอร์ดมัน clean ตามากกว่า คีย์บอร์ดตัวนี้ Auto Calibration ให้อยู่แล้วนะครับ เพราะงั้นไม่ต้องไปยุ่ง มาที่ Advanced Key นะครับ เอส โอ ซี ดี ถ้าเราเลือก A ใส่ปุ่ม D แล้วเราเลือก D ใส่ A เนี่ย เราก็จะทำให้ปุ่มทำงานรัวๆได้ครับ โดยที่ไม่ต้องยกนิ้วเนาะ ไอ เอส โอ ซี ดี เนี่ยมันโกงแค่บางเกมเท่านั้นแหละครับ ผมพูดไปหลายคลิปละ ถ้าอยากยกเลิกก็มาคลิกขวาที่ปุ่มที่ตั้งออกครับ หมดแล้วครับสำหรับตั้งค่า อย่าลืมกดเซฟนะครับทุกคน ไม่งั้นตอนที่เราถอดสายเสียบใหม่เนี่ย คีย์บอร์ดมันจะไม่จำค่าเดิมนะครับ ไม่ต้องสรุปอะไรเยอะนะครับ ถ้าใครที่กำลังมองหา Magnetic Keyboard ที่มี performance ระดับท็อปที่ไม่ต้องมานั่งประกอบเองแบบ Venom หรือว่าพวก เอ็ม หก เนี่ย และยังไวกว่า จี ที หกสิบ Pro ด้วยนะครับ แค่ซื้อมาแล้วสามารถวางใช้งานได้เลยเนี่ย ในตลาดตอนนี้มีแค่ Rainy เจ็ดสิบห้า อาร์ ที เท่านั้นนะครับ ใช้เดียวเลย ทางร้าน KEYPRO ที่เป็นตัวแทนนำเข้าอย่างเป็นทางการเนี่ย ให้ประกัน หนึ่ง ปี ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกพัน กว่าบาทนะครับ ไม่รวมโค้ดลดเนาะ คิดว่าถ้ากดโค้ดตามเทศกาลทันกันเนี่ย จะเหลือที่ประมาณ ห้าพัน กว่านั่นแหละ เชื่อเถอะครับว่าราคาเนี้ยคุ้มแล้วสำหรับงานประกอบระดับนี้ คือมันดูพรีเมียมมากๆนะครับ ดีกว่าเอาโยนเงินไปให้ Wooting เยอะเลย และ performance มันไวกว่าแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน ส่วนใครที่กำลังมองหา Magnetic แบบ low profile เนี่ย ผมขอแนะนำ MelGeek MADE หกสิบแปด Air ตัวนี้มันไวที่สุดแล้วนะครับ ส่วนระยะกดของสวิตช์ก็สั้นที่สุดแล้วนะครับ อยู่ที่ สองจุดแปด มิล ถ้าใครที่อยากไปลองของจริงก่อนเนี่ย สามารถ walk in ได้ที่ SHOWROOM สาขาใหม่ของทาง KEYPRO ได้เลยครับ อยู่แถวราชพฤกษ์ตลิ่งชัน เปิดให้บริการทุกวันนะครับ เวลา สิบเอ็ดโมงถึงสองทุ่ม ผมทิ้งลิงก์แบบไว้ให้ใต้คลิปแล้วครับ ที่สำคัญนะยังมี gaming zone ให้ไปทดลองเล่นด้วยนะครับทุกคน สุดท้ายอันนี้ขอฝากไว้นะครับ ถ้าใครว่างๆอ่ะ ตอนกลางคืนนะมาดูผมไลฟ์เล่นเกมได้ผ่านทาง TikTok ได้นะครับ อีกหน่อยอาจจะ stream บนทั้ง YouTube และ Twitch ด้วย ส่วนใครที่กำลังมองหา gaming gear อื่นเนี่ย สามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ตอนนี้ผมทำเป็นคอลเลกชันไว้ให้แล้ว ลิงก์นี้จะ Update ตลอดเวลาเลย สามารถเลือกหมวดหมู่ได้นะครับ นอกจากเมาส์คีย์บอร์ดทุกงบเนี่ย ยังมีแผ่นรองเมาส์ หูฟัง ไมค์ จอ เก้าอี้ เครื่องสำอาง อาหารเสริมของทานเล่น เซ็ตคอม Valorant สี่ร้อย เอฟ พี เอส นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย